Я иду по тротуару. Я пришла на рынок. Сегодня мало людей. Сейчас сезон дуриана. Здесь продаётся много товаров. В этом году ананас дорогие. Цветы тоже продаются. Продают и спелый, и неспелый манго. Я покупаю драконий фрукт. И сейчас я покупаю спелый манго. Здесь продаётся много разных овощей. А сейчас я покупаю пачку кешью. Я отношу покупки в машину. Я иду по улице. Сейчас я покупаю ขนมจีน Я иду к своей машине. Этим утром облачно. Я прохожу мимо отеля. Я припарковалась напротив банка. Я купила всё, что хотела. А сейчас я поеду назад домой.
มาดูไวยากรณ์ของแต่ละประโยคกันค่ะ Я иду по тротуару. Я ฉัน иду เดิน иду เนี่ยมาจากคำว่า идти นะคะ идти เป็นรูปตั้งต้น พอเรามาใช้กับประธาน я จะต้องเปลี่ยนจาก идти เป็น иду Я иду ฉันเดินหรือว่าฉันกำลังเดิน по тротуару ไปตามทางเท้า ทางเท้าหรือว่าฟุตบาท ภาษารัสเซียก็คือ ตราตัวร์ ตราตัวร์ แต่เวลาที่เขาตามหลัง preposition po นะคะ เขาจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปการก3 ซึ่งก็คือ ตราตัวรุ ตราตัวรุ ค่ะ Я иду по тротуару ฉันเดินไปตามทางเท้า หรือว่าฉันเดินไปบนทางเท้าค่ะ Я пришла на рынок. Я ฉัน пришла เป็นรูปอดีต แปลว่ามานะคะ มาถึงแล้ว มาจากคำว่า прийти прийти นะคะ รูปตั้งต้น прийти แต่เวลาเรามาใช้ในรูปอดีต บอกว่ามาถึงแล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะเปลี่ยนจาก прийти เป็น пришла แต่ถ้าเป็นผู้ชายพูด จะพูดว่า пришел นะคะ จะเปลี่ยนจาก прийти เป็น пришел Я пришла на рынок.
ฉันมาถึงที่ตลาด นารึนัก คือที่ตลาด รึนักแปลว่าตลาด รึนักอยู่ในการก4นะคะ ปกติเวลาเราพูดถึงสถานที่ ถ้าเป็นการแสดงว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ตลาด คำว่าตลาดจะอยู่ในการก6 เพราะว่าเป็นการกที่แสดงถึงสถานที่ แต่ในประโยคนี้เป็นการเคลื่อนที่ เป็นการใช้คำกริยาที่แสดงการเคลื่อนที่นั่นก็คือการเดินมานะคะ เดินมาถึง ถ้าเราใช้คำกริยาที่แสดงการเคลื่อนที่มาถึงสถานที่ใด สถานที่นั้นจะอยู่ในการก4นะคะ Я пришла на рынок ฉันมาถึงตลาดแล้ว Сегодня мало людей. Сегодня วันนี้ мало น้อยหรือว่าไม่เยอะก็ได้นะคะ людей คน คำนามที่ตามหลังคำว่า мало ที่แสดงปริมาณนี่นะคะ จะต้องตามด้วยคำนามที่อยู่ในการก2รูปพหุพจน์นะ людей นี่ก็คือการก2รูปพหุพจน์ ถ้ารูปพหุพจน์การก1ก็คือ люди люди นะคะ ส่วนถ้าเป็นคนคนเดียวรูปเอกพจน์การก1ก็คือ человек человек Сегодня мало людей วันนี้คนไม่เยอะค่ะ Сейчас сезон дуриана. Сейчас ช่วงนี้ сезон ฤดูหรือว่าหน้า дуриана ของทุเรียนนะคะ дуриана เนี่ยอยู่ในการก2นะ ส่วน сезон เนี่ยอยู่ในการก1การกที่แสดงความเป็นเจ้าของก็คือการก2นะคะ คำว่าทุเรียนคือ дуриан แต่พอบอกว่าของทุเรียน дуриана сезон дуриана ก็คือหน้าของทุเรียนค่ะ Здесь продается много товаров นะคะ Здесь ที่นี่ продается แปลว่าขายมาจากคำว่า продаваться นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ขายนะ ไม่มีประธานนะคะ เราจะใช้คำว่าขายในรูป продаваться เพราะว่าคำว่าขายมันจะมีอีกรูปหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่า продавать продавать อันนั้นน่ะจะใช้กับมีประธานเป็นผู้ขายนะ แต่ในกรณีนี้เราไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ขายของ แต่เราบอกว่าที่นี่เนี่ยมีของขายมากนะคะ เราก็เลยใช้ในรูป продаваться แต่เราจะต้องมาเปลี่ยนให้อยู่ในรูป продается ก่อนนะคะเพราะว่าในที่นี้ของของเราเนี่ยเป็น много товаров ก็คือของจำนวนมาก อยู่ใน เป็นก้อนกลุ่มคิดว่าเป็นกลุ่มนะคะของขายจำนวนมากเนี่ย จัดได้ว่าเป็นในรูปเอกพจน์นะคะก็เลยใช้ปราดายศะซึ่งจะเป็นรูปที่ใช้กับเอกพจน์นะส่วนตาวารัฟเนี่ยเป็นคำนามการกสองพหุพจน์นะคะเพราะว่าเขาตามหลังคำว่ามโนกะนะถ้าเกิดคำนามตามหลังมโนกะจะต้องเปลี่ยนคำนามนั้นให้อยู่ในรูปการกสองพหุพจน์ การกหนึ่งเอกพจน์ของตาวารัฟก็คือตาวาร์ ตาวาร์นะคะ Здесь продается много товаров. ที่นี่มีของขายมากมาย В этом году ананасы дорогие นะคะในปีนี้สับปะรดราคาแพง В этом году แปลว่าในปีนี้นะ этом году จัดอยู่ในการก6นะคะมันเป็นวลีที่เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะคะถ้าจะบอกว่าในปีนี้เนี่ยก็คือ в этом году preposition v กับ этом เวลาเราพูดนะคะเราจะไม่พูดแยกกันเป็น v этом นะคะเราจะไม่พูดแบบนี้แต่เราจะพูดว่า в этом เลยนะคะ в этом году ในปีนี้ ананасы สับปะรดนะคะเป็นรูปพหุพจน์การกที่1นะถ้าสับปะรดลูกเดียวเป็นรูปเอกพจน์ก็คือ ананас นะคะ คำว่าแพงถ้าเราไปเปิดใน dictionary เราจะเจอคำว่า дорогой รูปนั้นเป็นรูปที่ขยายคำนามเพศชายเอกพจน์นะคะ แต่ถ้าเราจะมาใช้ขยายคำนามพหุพจน์ เราจะต้องเปลี่ยนจาก дорогой ให้กลายเป็น дорогие ก่อนนะคะ В этом году ананасы дорогие ในปีนี้สับปะรดมีราคาแพงค่ะ Цветы тоже продаются นะคะ Цветы ดอกไม้ อันนี้เป็นรูปพหุพจน์นะคะ การกหนึ่งถ้าเกิดเป็นดอกไม้ดอกเดียวรูปเอกพจน์เนี่ยคือคำว่า цветок цветок นะคะ тоже แปลว่าด้วยหรือว่าก็ продаются เนี่ยมาจากคำว่า продаваться นะคะแปลว่าขายถ้าเกิดเราไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ขายคำว่าขายก็จะใช้ในรูปของ продаваться แต่ว่าในกรณีนี้คำนามของเราคือ цветок ไม่ใช่ <laughs> ในกรณีนี้คำนามของเราก็คือ цветы цветы เป็นรูปพหุพจน์นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจาก продаваться ให้กลายเป็น продаются ที่ใช้กับคำนามพหุพจน์ค่ะ Продают и спелый и неспелый манго นะคะ พวกเขาเนี่ยขายทั้งมะม่วงสุกและก็มะม่วงดิบ продают มาจากคำว่า продавать นะคะที่ใช้กับประธานอานีนะก็คือแปลว่าพวกเขานะคะภาษารัสเซียเนี่ยประธานเขาจะละเอาไว้ได้นะคะเพราะว่า คำกริยากับประธานเนี่ยมันจะฟิกกันอยู่นะคะถ้าในรูปประดายุตเนี่ยมันจะต้องใช้กับอานีหรือว่าพวกเขาเท่านั้นนะคะถ้าเกิดเป็นอนอย่างเงี้ยก็คือประดายศ ถ้าเกิดเป็นยาเนี่ยก็ต้องประดายูนะคะ พอเห็นคำว่าประดายุตเนี่ยก็คือรู้เลยว่าแปลว่าพวกเขาขายนะคะ สเปียลีเนี่ยแปลว่าสุกอีสเปียลีแปลว่าไม่สุกหรือว่าดิบนะคะมังกะแปลว่ามะม่วงนะประดายุตอีสเปียลีอีนิสเปียลีมังกะพวกเขาขายทั้งมะม่วงสุกและมะม่วงดิบค่ะ แล้วก็มะม่วงนะคะอยู่ในการก4เพราะว่าเป็นกรรม ในประโยคนี้นะการกที่แสดงกรรมในประโยคก็คือการก4ค่ะแต่ว่ามังกะเนี่ยมันเป็นคำที่มาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้น เขาจะไม่มีการเปลี่ยนรูปนะคะไม่ว่าจะอยู่ในการกไหนมังกะก็จะเป็นรูปเดิมนะคะไม่เปลี่ยนรูปค่ะ
Я покупаю драконий фрукт.
ยาฉันปะคุปาอยู่กำลังซื้อนะคะปะคุปาอยู่เนี่ยมาจากคำว่าปะคุปัตนะคะแปลว่าซื้อเวลาเราจะมาใช้กับประธานยาเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนจากปะคุปัตเป็นปะคุปาอยู่นะคะ ดราโคนีฟรุกต์แปลว่าแก้วมังกรจะอยู่ในการก4นะคะยาปะคุปายุดราโคนีฟรุกต์ฉันกำลังซื้อแก้วมังกร И сейчас я покупаю спелый манго นะคะ и และ сейчас ตอนนี้ ยาฉัน покупаю ฉันกำลังซื้อนะคะ покупаю มาจาก покупать นะ спелый манго ก็คือมะม่วงสุกนะ มังกะก็อยู่ในการก4เพราะว่าเป็นกรรมในประโยคนะคะ И сейчас я покупаю спелый манго และตอนนี้ฉันกำลังซื้อมะม่วงสุก Здесь продается много разных овощей นะคะ Здесь ที่นี่ продается เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะคำนี้ много มาก разных หลากหลายชนิด овощей ผักนะคะแต่ว่า разных овощей เนี่ยเขาจะอยู่ในรูปของการก2พหุพจน์นะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่าคำนามที่อยู่หลังคำว่า много จะเปลี่ยนรูปให้อยู่ในการก2พหุพจน์นะคะ овощей เนี่ยมาจากคำว่า овощ อยู่ในรูปเอกพจน์การก1นะทีนี้เวลาที่คำนามเขาเปลี่ยนจาก การก1เนี่ยมาเป็นการก2พหุพจน์คำที่มาขยายเขาก็ต้องเปลี่ยนรูปเช่นเดียวกันนะคะให้มาอยู่ในการก2พหุพจน์เช่นเดียวกัน разных ก็มาจาก разный นะคะ
Здесь продаётся много разных овощей.
ที่นี่มีผักขายหลายชนิด
А сейчас я покупаю пачку кешу นะคะ แล้ว сейчас ตอนนี้ я ฉัน покупаю กำลังซื้อนะคะ มาจากคำว่า покупать นะ пачку ห่อ кешу เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ пачку เนี่ยมาจากคำว่า пачка แต่ пачку มันเป็นการก4เพราะว่าทำหน้าที่กรรมในประโยคนะคะ ส่วน кешу เนี่ยอยู่ในการก2นะ แต่พอดีว่า кешу เนี่ยเขาเป็นคำที่มาจากต่างประเทศนะคะ ทับศัพท์มา มันจะไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ไม่ว่าจะการกไหนเนี่ยรูปเขาก็จะเหมือนเดิมนะ ทีนี้ทำไม кешу เนี่ยเป็นการก2ก็เพราะว่า пачку кешу เนี่ยมันแปลว่า ห่อของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ภาษารัสเซียเขาจะไม่ได้พูดเหมือนภาษาไทยนะคะว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์1ห่อ แต่ภาษารัสเซียเขาจะพูดว่า1ห่อของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถ้าเป็นรูปประธานนะคะเป็นรูปการกหนึ่งกันหมดเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า одна пачка кешу ก็คือ1ห่อของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย มันแสดงความเป็นเจ้าของว่ามันอยู่ในห่อนี้อ่ะห่อของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหม кешу เนี่ยมันก็เลยอยู่ในการก2แต่พอเวลามัน อยู่ในประโยคนี้ ซึ่งทำหน้าที่กรรมในประโยค одна จะเปลี่ยนเป็น одну แล้วก็ пачка เปลี่ยนเป็น пачку кешу เนี่ยยังอยู่รูปเดิมถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในการก2แล้วนะคะ ส่วนเลขหนึ่งเนี่ยโดยส่วนใหญ่ภาษารัสเซียเขาจะละเอาไว้เขาจะไม่พูดนะคะเขาก็เลยจะเหลือแค่ว่า а сейчас я покупаю пачку кешу ก็คือ ฉันกำลังซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์1ห่อค่ะ
Я отношу покупки в машину นะคะ Я ฉัน отношу มาจากคำว่า относить นะคะ แปลว่าเอามาไว้ покупки แปลว่าของที่ซื้อมานะคะ อันนี้อยู่ในการก4นะ เพราะว่าทำหน้าที่กรรมในประโยคนะคะ มาจากคำว่า покупка นะ покупка покупки เนี่ยเป็นรูปพหูพจน์นะคะ รูปพหูพจน์อยู่ในการก1กับพหูพจน์ในการก4เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ покупки в ใน машину รถนะคะ
ถ้าเราบอกว่าเราเอาของมาไว้ที่ไหนนะคะ สถานที่นั้นจะอยู่ในการก4นะ
คำว่ารถคือ машина แต่พอเปลี่ยนให้เป็นการก4นะคะ จาก машина ก็กลายเป็น машину นะ Я отношу покупки в машину นะคะ ฉันเอาของที่ซื้อมาไว้ในรถ
Я иду по улице นะคะ ฉันเดินไปตามถนน Я ฉัน иду มาจากคำว่า идти นะคะ แปลว่าเดิน เวลามาใช้กับประธาน я เนี่ยเราต้องเปลี่ยนจาก идти เป็น иду นะคะจึงจะพูดซ้ำๆให้เพื่อนๆเนี่ยจำได้นะ Я иду ฉันกำลังเดินหรือว่าฉันเดิน по улице ไปตามถนนนะคะ улице เนี่ยมาจากคำว่า улица เวลาคำนามอยู่ตามหลัง preposition по เนี่ยจะเปลี่ยนรูปเป็นการก3นะคะ เพราะฉะนั้นจาก улица ก็กลายเป็น улице นะ Я иду к своей машине นะคะฉันกำลังเดินไปที่รถของฉัน คำนามที่ตามหลัง preposition к นี่นะคะ จะอยู่ในการก3นะсвоей машине มาจาก своя машина นะคะ Этим утром облачно นะคะเช้านี้ท้องฟ้ามีเมฆมากนะ облачно แปลว่าเมฆมากนะคะ การที่เราจะบอกช่วงเวลานะว่าในตอนเช้าหรือว่าในตอนเย็นอะไรนี้นะคะ เราจะใช้คำนามในรูปการก5นะ этим утром มาจาก это утро นะคะ Я прохожу мимо отеля นะคะ ฉันกำลังเดินผ่านโรงแรม Я ฉัน прохожу มาจาก проходить นะคะ แปลว่าเดินนะเดินผ่านนะคะ เราจะใช้ร่วมกับ preposition мимо мимо เนี่ยจะตามหลังคำนามการก2นะคะ отеля นะมาจาก отель โรงแรมนะคะ พออยู่หลัง мимо ก็เปลี่ยนจาก отель กลายเป็น отеля ให้อยู่ในการก2นะ Я припарковалась напротив банка นะคะ ฉันจอดรถตรงข้ามธนาคารนะ припарковалась เนี่ยมาจากคำว่า припарковаться อันนี้จะเป็นรูปอดีตผู้หญิงเป็นผู้พูดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายเป็นผู้พูดเนี่ย припарковалась เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น припарковался นะคะнапротив แปลว่าตรงกันข้ามคำนามที่อยู่หลัง preposition напротив นี่นะคะ จะอยู่ในการก2นะคำว่าธนาคารคือคำว่า bank แต่เวลาเปลี่ยนเป็นรูปการก2เนี่ยก็คือคำว่า банка банка นะคะ Я купила всё, что хотела นะคะ Я ฉัน купила ซื้อนะคะ แต่ว่าเป็นรูปอดีตผู้หญิงเป็นผู้พูดนะ ถ้าผู้ชายเป็นผู้พูดเนี่ยก็คือ купил นะคะ купил купила เนี่ยมาจากคำว่า купить นะคะ ที่แปลว่าซื้อ อันนี้เนี่ยจะเป็นรูปซื้อที่แบบจบสิ้นแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้покупать นะ มันเป็นการซื้อที่กำลังเกิดขึ้นนะ เราจะใช้ในรูปпокупать แต่ купить เนี่ยนะคะ จะใช้ในกรณีที่เราซื้อมาเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะвсё แปลว่าทั้งหมด что ที่ хотела คือฉันต้องการนะคะ хотела มาจาก хотеть ที่แปลว่าต้องการนะ อันนี้เป็นรูปอดีตผู้หญิงพูด ถ้าผู้ชายเป็นผู้พูดนั่นคือคำว่า хотел хотел นะคะ Я купила всё, что хотела ฉันซื้อของที่ต้องการครบแล้ว Сейчас я поеду назад домой นะคะแล้ว сейчас ตอนนี้ я ฉัน поеду กำลังจะไปนะคะ поеду มาจาก поехать นะ เป็นการกำลังจะไปด้วยยานพาหนะนะคะ назад домой ก็คือกลับบ้านนะ Сейчас я поеду назад домой แล้วตอนนี้ฉันกำลังจะกลับบ้าน ก็จบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๋มในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีปัญหา มีคำถามจะถามนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามจุ๋มได้นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ